เบิ่งครับพี่น้องแมวแม่บัวนะครับให้จับเลขสรุปเลยบ่จักตัวสิเอานะครับ สรุปแล้วนะครับ บ่จักตัวสิเอานะครับปองงไปยังขึ้นมาเอาเบิ่งดูจะจับให้บ่ นะครับ เอาน้ำโชคจับว่าซั่นว่าเอา แม่บัวให้จับเลขเบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วครับแต่ว่าจักสิจับเอาตัวใด สงสัยปึกเรียนหนังสือบ่ได้บ่จักตัวเลข <laughs> นั่นแนมเบิ่งซื่อๆครับเดี๋ยวเบิ่งซื่อๆบ่จักตัวสิจับเลย เอาจับเร็ว จับตัวเลขกันมันสิออกวันที่1 มิถุนายน65นี่ออกมาดูน้ำโชคเร็ว โอ้ยสรุประบาดนี่เอา บ่จักตัวสิเอาแล้ว เอามามามานี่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  จับออกมาเร็ว จับออกมาจับออกมา โอ้ยให้จับเลขแล้วนอนสลบน้ำเลขอยู่บาดนี่ บ่จับให้เลยนะครับบ่คือแมววัดป่าดงนาเพื่อนนะครับต่างกันเอา จับเลขบ่เปลี่ยนบาดนี่ บ่จักเลข จับเลขจับเลขเร็ว นี่นี่นี่ น้ำสุก จับออกเร็ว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  ครับออกมาเร็ว คิดหนักแล้วครับมือไกลหน้าผากแล้วนะครับน้ำสุก นอนมือไกลหน้าผากแล้ว โอ้ยบ่จับครับพี่น้องบ่จับซ้ำนอนมือไกลหน้าผาก สลบระบาดนี่เอาเอาเอาบ่จักจับ บ่จักตัวเลขบ่
นี่นี่นี่
บ่จักตัวเลขบ่น้อ
แม่เบิ่งแม่นี่
<laughs> บัดแมวเพิ่นคือคำคือคุ้นแท้
นี่แม่ลูก
จับเลขถือหลายงวดแล้ว บัดของเจ้าของบ่รู้จักตัวเลขบ่เอาจับจับจับโอ้ยบ่จับแล้วครับพี่น้อง บ่จับแล้วเอาเอานั่น บ่จักฮอดเลขบาทนี่แม่น้ำซุป จับออกมาเร็วเร็วเร็ว
แม่แม่ เมียวเมียว แม่แม่แม่ แม่เขี้ยวแม่มือน่ะมือบ่มีมือบ่นี่
จับออกมาจับออกมา ครับมือไกลหน้าผากแล้วครับ
นี่ดิ
คิดหนักแล้ว นำโชคคิดหนักแล้วครับ นอนไกลหน้าผากแล้วบ่จับให้ฮอดแม่บัวโอ้ยไปแล้วครับ บ่จักตัวเลขเด้นี่ต้องได้เอาไปเข้าโรงเรียนใหม่แล้วนะครับ บ่ได้ไปเข้าโรงเรียนนำ แมววัดป่าดวงนะเพื่อนสติ สรุปแล้ว ไว้กินข้าวเต็มที่เด้อ จับเร็ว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  นี่นี่นี่จับจับจับจะจับให้ตัวใดปะ นี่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  จะตัวใดให้วะนี่นี่เลือกเร็ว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 ขับออกมา นี่ขับออกมาเร็ว ขับออกมาไว้ นี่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  ให้ตัวใดปะ นี่แหละครับพี่น้อง แมวที่บ่ได้ฝึกมาเนาะครับเนาะหรือว่าตัวที่จะบ่เชี่ยวชาญในทางด้านนี้นะครับ คือจะบ่จับให้เลยนะครับ FC ทุกท่านครับนี่ครับตัวอย่างนะครับ นี่ครับบ่จับเลยนะครับบ่รู้ว่าจะจับตัวใดออกมานะครับ ซึ่งกับบ่คือกันกับแมววัดป่าดงนะเพื่อนเด้อครับเด้อ ส่วนแมวทางวัดป่าดงนะเพื่อนนะครับเพิ่นจะจับออกมาให้เลยนะครับน้อยกว่านี้นะครับ ตัวแมวจะเล็กกว่านี้นะครับ อายุน้อยกว่านี้นะครับ จะรู้จักจับออกมาแล้วก็เคลียร์ให้เจ้าของพร้อมนะครับ ซึ่ง เจ้าแมวต่างดาวนะครับเพิ่นจะ จับออกมาเล่นเล่นแล้วก็เคลียร์ให้ อาจารย์เลยนะครับ แต่ว่าเจ้านำโชคอยู่ที่บ้านของแม่บัวนี่บ่รู้จักจับเลยนะครับ ซึ่งเอาตัวเลขให้จับ งุ่งเลยนะครับบ่จักจะจับเลยนะครับ นอนอย่างเดียวเล่นอย่างเดียว นะครับเฮ้ยไอ้นำโชค บ่รู้จักจับเลย บ่สมชื่อเลยวะ ไอ้น้องต่างดาวน้องแพ้วอยู่วัดป่าดงนะเพื่อนบ่ คือเคยไปหากันอยู่คือเคยไปอยู่คือบ่จักจับวะ จับตัวเลขเร็วโอ้ยสลบแล้วครับ FC บ่คือกันนะครับเด้อสำหรับ แมวอยู่ที่บ้านของแม่บัวสลบแล้วครับล้มแล้วสลบแล้ว สลบใส่จานตัวเลขแนวทางเลยนะครับ ซึ่งเจ้าแมวที่อยู่วัดป่าดงนะเพื่อนจะจับพลิกความพลิกไงแล้วก็เคลียร์ให้เลยนะครับ ซึ่งก็ออกมาหลายงวดแล้ว นี่เป็นตัวอย่างเนาะครับเนาะ FC ทุกท่านครับ สำหรับ แมวของแม่บัวบ่รู้เลย นี่ครับเล่นเสยนะครับ เอาบัดนี้แอดจะพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางจากสูตรนะครับบัดนี้ เปลี่ยนตัวเลขแนวทางจากสูตรเลยเนาะครับเนาะซึ่ง เจ้านำโชคเนี่ยให้โชคบ่เป็นนะครับ หยิบตัวเลขบ่เป็นบ่คือ ของวัดป่าดงนะเพื่อนเดี๋ยวทางวัดป่าดงนะเพื่อนเดี๋ยวแอดจะไปตามให้อีกนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมา ก็ให้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าแมวนำโชคนะครับก็อยู่ในคลิปนะครับเด้อย้อนดูในคลิปได้นะครับสำหรับ FC แฟนช่องของ แมวนำโชคนะครับ น้องแมวนำโชคอยู่ในคลิปของ ทองใสพารวยแล้วก็598พารวยนะครับ เข้าไปดูในคลิปได้ สำหรับ ของนำโชคนี่บ่ได้นะครับ เดี๋ยวไปเอาเลขสูตรดีกว่าเนาะครับเนาะ ครับนี่ก็คือสูตรนะครับเนาะ <coughs> สูตรแมวไม่ให้ ไปเอาสูตรดีกว่านะครับ วันที่1เดือน6ปี65นะครับ อยู่ในตารางก็ จะมี4มี1มี6มี9มี3มี2มี5นะครับ นี่คือสูตร3ตัวก็เลยเป็น หลายตัวแน่นอนครับเนาะ FC ทุกท่านครับ ก็เลยเป็นหลายตัว เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตร3ตัว นะครับ เป็นสูตร3ตัว จับคู่นะครับ จับคู่ก็คือได้195นะครับ195 364ซึ่งสำคัญนะครับ364นี่ เป็นความฝันของแอดพร้อมนะครับเดี๋ยววงกลมให้ไว้เลยนะครับเพื่อลืมนะครับ เป็นความฝันของแอดพร้อมนะครับหรือว่า FC ท่านใดจะจับเป็นตัวใดนั่นก็ เลือกจับได้ตามใจชอบนะครับเด้อ นะครับ แล้วก็มา296นะครับ534 135 539 259 213นะครับ ซึ่งแอดจะจับให้อยู่ที่8หางนะครับ จะจับให้ที่8หาง สำหรับจับคู่3ตัวนะครับหรือ FC จะจับไปอีกก็ได้นะครับเนาะซึ่งจะออกอยู่ในนี้นะครับ ซึ่ง ในงวด ที่ออกวันจันทร์ก็จะมีตัวเลขคล้ายกันแบบนี้นะครับ ซึ่งออก642นะครับ แต่ว่านี่เป็นสูตรของวันพุธนะครับเพราะว่าฉลากออกวันพุธนะครับงวดนี้ ฉลากออกวันพุธ ที่1มิถุนายน65นะครับ หรือว่า FC จะจับ529นะครับ ก็จะอยู่ในนี้แล้วนะครับ เป็น259นะครับ หรือว่า192แต่ว่า192แอดบริจับให้ด้วยครับ129ประมาณนี้แอดบริจับให้นะครับ หรือว่า FC จะจับเอา ก็บริวากันนะครับเนาะ6 4 6 2 4 6 5อ๋อ4 6 5แอดก็บริจับให้นะครับ4 6 5ไม่ได้จับให้ หรือว่า FC มักชอบก็ค่อยจับเอานะครับจับแล้วก็ไปยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับไม่แน่นะครับอาจจะเข้าเลขหน้าหรือเลขท้าย3ตัว นะครับ เพราะว่าฉลากกินแบ่งรัฐบาลมีหลายรางวัลเนาะครับเนาะ ก็ เลือกเอาแล้วก็ ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ทางช่องนะครับสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับ มักชอบก็ค่อยจัดคัดกระพานนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ ซึ่งสูตรนี้นะครับมีมาตั้งนานแล้วนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นใส่มาแต่โดนแต่นานแล้วแต่ว่าแอดเพิ่งจะไปขอมาได้บ่กี่งวดมานี่นะครับ ขอมาได้ประมาณ 4 งวด 5 งวดมานี่นะครับแอดมาลองจับเบิ้งนะครับ แต่ว่าบางครั้งแอดก็จับบ่หมดนะครับ ก็เลยหลุดไปเนาะครับเนาะ เอาในครั้งนี้นะครับ ก็ลองจับเบิ้งได้ครับเด้อ FC ทุกท่านครับ หรือว่าจะจับเป็น293จังซี่ก็ได้เนาะครับเนาะคือจับวนเวียนกัน 3 ตัว คือจะมาด้วยกันนะครับ คือจับวนเวียนในนี่ให้ คือเป็นตัวเลข 3 ตัว มานำกันนะครับ ถ้าบ่มีในนี่ ก็มีโอกาสที่จะเข้ายากว่าซั่นครับ เจ้าของสูตรเพิ่นว่าเนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ผู้เพิ่นเคย จับเคยใส่มาแล้วสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือ364นะครับ จับให้8คู่ เน้นที่364นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ตัวกันนะครับ135นะครับ ส่วน ตัวรองนะครับ เดี๋ยวจะเอาปากกาสีน้ำเงินให้นะครับ นี่ครับตัวรองนะครับ ครับตัวรองคือ534นะครับ534หรือ543นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมาเรียง เลขพี่เลขน้องอีกก็ว่าบ่ได้นะครับเนาะ ของบ่มีหักนะครับก็ บ่แน่นอนนะครับ ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกเป็นเลขสูตร มีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดนะครับ ก็โปรดพินิจพิจารณาก่อนที่จะลงทุนนะครับ FC ทุกท่านครับ มักชอบก็ค่อยลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็เป็นตัวอย่างให้เบิ้งนะครับสำหรับแมวนะครับ แมวนำโชคอยู่ที่บ้านแมวของแม่บัวนะครับบ่จับตัวเลขแนวทางให้เลยนะครับ บ่คือ แมวทางด้านวัดป่าดงนะเพื่อนนะครับ เอาเข้าไปดูในคลิปได้นะครับสำหรับแมว น้องแมวนะครับ วัดป่าดงนะเพื่อนลงให้แล้วนะครับเด้ออยู่ในคลิปนะครับ ย้อนดูได้นะครับ สำหรับน้องแมวให้โชค น้องต่างดาวนะครับ แต่ว่าน้องนำโชคบ่ให้เลยนะครับ ก็เลยได้มาเอา ตัวเลขสูตรแนวทางนี่ฝาก FC ทุกๆท่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับ ฝาก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้รับคลิปเด็ด และข่าวสารดีๆ ตัวเลขดังๆ จากหลายๆเซียน หลายๆสำนักนะครับ เป็นกำลังใจแก่ทั้งช่อง ไปเสาะแสวงหา สูตรดีๆ สูตรเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทั้งช่อง ทองใสพารวย จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ชมอย่างไม่ข้ามโฆษณา ก็ถือว่าล้ำเลิศประเสริฐศรีขอให้ท่านมีโชคตลอดปีและตลอดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกท่านครับผม